อันนี้โดนอีกแล้วครับผม ดู ฮะ ปลานิลเหรอครับ โอ้ไซส์สวยอยู่ สามนิ้วสี่นิ้ว
ต้องเอาขึ้นเลยเปลี่ยนละงานละ
<laughs> เล็กใหญ่คะๆกันนะครับเนาะ นี่ขอเบอร์อะไรครับเนี่ย
นี่ศูนย์จุดแปดครับ
ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวนี้หน้าดินใช้ขอเล็กมาก <laughs> ขออนุญาตถ่ายผลงานหน่อยนะครับผม อันนี้ผลงานเป็นปลาเลยครับเนี่ย ปลานิล
ครับ
หน้าดินเนาะ
ครับ
ขอขอขอชมหน่อยนะครับ ขอยกยกให้หน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ปลานิลไซส์งามอยู่เนาะ อืม ได้มาสักกี่ตัวครับเนี่ย
นี่สิบกว่าเลยครับ
โอ้ สิบกว่าตัว
ครับ
โดยมากมันกินตอนไหนครับ ช่วงไหนครับเนี่ย
กินเรื่อยๆนะครับ
กินเรื่อยๆเลยนะครับ
เช้ากินจัดเลย
กินจัดตอนเช้า
ครับ
อืม โอ้โห สวยสวย พอได้อยู่นะครับเนาะ พอได้สนุกอยู่ ขอบคุณครับ อันนี้ของพี่กี่คันครับเนี่ย
สามครับ
สามคันได้ไหมครับ
ได้สักสิบ
<coughs> ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ยกให้ยกให้หน่อยนะครับ ยกให้ดูหน่อยยกให้ดูหน่อย ขออนุญาตนะครับผม ขอชมผลงานหน่อย โอ้โซนนี้ได้กันหมดเลยเหรอ โอ้ไซส์เดียวกันเลย โอ้สวยสวยสวยโอเคครับผมขอบคุณครับ นี่สามคัน อืม สวยงามสวยงาม ขอบคุณครับ อันนี้ของน้ากี่คันครับเนี่ย หกคัน ขอชมผลงานหน่อยครับ โอ้ โอ้ อืม ใสสวยใสสวย ใช่ผมมันสิบกว่าตัวนะเนาะ อืม ยอด โอ้แถบนี้นี่ แสดงว่ามันเข้าทั้งแถบเนาะ <laughs> แถบนี้นะ สวยงาม สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ อันนี้ได้ไหมครับ สองตัว
ปลาไม่เข้ามันเข้า
อ๋อเข้าริมนู้นอ๋อไปเข้าริมทางนี้ สองตัว อ๋อเดี๋ยวขอชมหน่อยนะครับ โอ้เป็นปลานิล สองตัว
หนึ่ง
มันไม่มาฝั่งนี้นะเนาะ
ไม่ข้ามมาเลย
<laughs> ไม่เข้า <laughs> ไปอยู่แต่ฝั่งนู้น
คือไปฝั่งตรงนี้ฝั่ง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 
เฮ้ยของพี่ได้ไหมครับเนี่ย
เออเนี่ยเหมือนกันนะสองตัวสามตัว
สองสามตัวโอ้เอ๊ะริมนี้มันเป็นยังไงฮะ อืมไปกิน สามไม้นู่นเนาะ สามไม้นู่นเขาก็ไม่ได้ตีไปทางเดียวกันนะเนาะ ตีกระจายออกไปทางโน้น
ตีกระจายไป
ขอบคุณครับผม
เด็กปลาป่าไม่ออนเนาะ
ครับ
เปิดดูอยู่แต่ก็จะมาตกต่อโซนนี้เลย
<laughs> ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ข่าวประชาสัมพันธ์นะเนี่ย
<laughs>